ชื่อตุ้ยครับ อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ เป็นพนักงานบริษัทครับ ตำแหน่งก็เป็นผู้จัดการเขตดูแลภาคเหนือตอนล่างครับ เป็นประจำทุกเดือน โดยเนื้องานแล้วเนี่ยจะอยู่ต่างจังหวัดเป็นหลักครับ ตอนนี้ที่ใช้อยู่มี 3 คันครับ เป็น อยู่ 2 คัน แล้วก็เนี่ยคันล่าสุดก็จะเป็นคันนี้เป็น Toyota มันขึ้นอยู่กับเรื่องของโจทย์การใช้งานมากกว่านะครับ จริงๆไม่ได้ระบุยี่ห้อว่าจะต้องเป็นยี่ห้อไหน นะฮะ แต่พอโจทย์การทำงานของเราเปลี่ยนไป ก็ต้องใช้รถที่มันตอบโจทย์เรามากขึ้น คืออย่างที่บอกไปนะฮะว่าโจทย์การทำงานของเราเนี่ยเราเดินทางไกล นะครับ ข้ามจังหวัดเป็นประจำอยู่แล้ว นะครับ ดังนั้นเนี่ยระบบที่รถคันนี้มีนะครับ ก็คือระบบ Cruise Control ซึ่งรถคันนี้เนี่ยเป็นระบบที่วิ่งตามรถคันหน้าได้ด้วย ดังนั้นเนี่ยระบบนี้เนี่ยช่วยลดความเมื่อยล้าในการขับรถยาวๆ ได้เยอะเลยทีเดียวนะครับ นอกนั้นเนี่ยยังมีในเรื่องของระบบความปลอดภัยอื่นๆ ที่มีเข้ามาถือว่าก็เพียงพอกับการใช้งานนะครับ ถามว่าดีที่สุดไหม ตอบได้เลยว่ามันไม่ได้ดีที่สุด เชื่อว่าไม่มีรถคันไหนที่ดีที่สุดสำหรับเรานะครับ แต่วันนี้เนี่ยเวลาเราเลือกการใช้งานเนี่ยสิ่งที่เราต้องคำนึงถึง นะฮะก็คือต้องตอบตัวเองให้ได้ว่าเราต้องการอะไรจากรถคันนั้น ระบบความปลอดภัยช่วยเหลือต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ การเบี่ยงออกนอกเลน แล้วก็มีระบบดึงกลับอัตโนมัติ แล้วระบบอีกระบบหนึ่งที่ชอบมากคือเขาเรียกว่า Toyota Safety Sense มั้งครับ นะฮะที่เป็นเรื่องของเตือนการชนด้านหน้าตรง ซึ่งยอมรับตรงๆว่าตั้งแต่ใช้มาเนี่ยรถคันนี้เนี่ยช่วยในเรื่องนี้มา 2-3 รอบละก็ต้องบอกตรงๆว่าเวลาเบรกนี่เบรกหัวทิ่มเหมือนกันนะครับ แต่ไม่จำเป็นก็ อย่าใช้เลย นะฮะเกี่ยวกับระบบนี้ นอกจากนั้นก็จะมีในเรื่องของระบบการขับขี่ ระบบการทรงตัวที่ถือว่าตอบโจทย์การใช้งานของเราเหมือนกัน อย่างที่ทราบถ้าเกิดว่าใครขับรถทางไกลบ่อยๆเนี่ยจะรู้ว่าถนนหนทางบ้านเราเนี่ยมันไม่ใช่ถนนปกตินะครับ เราจะเจอเรื่องท้าทายเสมอ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของถนนที่เขามีการซ่อมทางบ่อยๆ หรืออาจจะเจอ ทางที่ไม่ปกติ เช่นอาจจะเจอน้ำท่วมขึ้นมาบางวันนะครับ รถคันนี้เนี่ยเรื่องของการขับเคลื่อน ถือว่าไว้ใจได้ เรื่องของการเข้าโค้ง เรื่องการ handling ต่างๆ ถือว่าก็ดีในระดับที่ไว้ใจได้นะครับ แต่สำคัญที่สุดนะครับว่าเราต้องรู้ limit ของรถนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นรถคันไหนก็ช่าง อย่างรถคันนี้เนี่ยถ้าคุณซื้อไปใช้ คุณต้องรู้ว่าเขาเป็นรถยกสูง นะครับ รถยกสูงเนี่ยมันไม่เหมาะกับการเข้าโค้งแบบแรงๆ ถ้าไม่ด่วนจริงๆ ถ้าไม่รีบจริงๆ อย่าไปทำแบบนั้น นะครับขอให้ขับขี่ด้วยความระมัดระวังถ้าเรารู้ limit ของรถเนี่ยผมเชื่อว่าขับขี่ได้อย่างปลอดภัยแน่นอน ครับ ใช้คำว่า หนึ่งคือมั่นใจแล้วก็อุ่นใจมากกว่า นะครับเรารู้อยู่แล้วนะครับว่าศูนย์บริการของ Toyota เนี่ยถ้าคนที่ใช้รถมาตลอดเนี่ยจะรู้ว่าเรื่องบริการเนี่ย Toyota เนี่ยเป็นอันดับหนึ่งอย่างที่บอกว่าโจทย์การเดินทางของเราเนี่ยเราเดินทางไกลเป็นประจำ เนาะถ้าเกิดรถมันมีปัญหาผมยอมรับได้นะถ้าเกิดผมซื้อรถแล้วรถมีปัญหาแต่จะรับไม่ได้เลยถ้าเกิดรถมีปัญหาแล้วศูนย์บริการ support เราไม่ได้ นะครับซึ่ง Toyota เนี่ยผมเชื่อว่าจากประวัตินะครับจากเพื่อนพ้องน้องพี่ที่เขาใช้ผ่านมาก่อนหน้าที่ตัดสินใจซื้อรถคันนี้เนี่ย ก็ได้ยินคำพูดแบบต่อๆกันมาเหมือนกันว่า Toyota เนี่ยเขาไว้ใจได้ในเรื่องของการบริการนะครับแล้วศูนย์บริการมีอยู่ทั่วเนาะดังนั้นเนี่ยถือว่าเป็นความอุ่นใจสำหรับคนเดินทางไกลแบบผม